ฟ้ามน หัวใจไม่มีเรี่ยวแรง ฟ้าแกล้งหรือโชคชะตาพาเดินไป ชีวิตต้องมาดิ้นรน กี่คนที่จะเข้าใจ เส้นทางในบั้นปลายไม่เคยรู้ แค่กายหัวใจไม่เคยพิการ ไม่ต่างกับคนอื่นทั่วไป ขอเพียงความยุติธรรม ขอเพียงความเข้าใจ รอวันที่ฟ้าใส ได้เห็นทาง เพราะชีวิตทุกคนไม่เหมือนกัน ไม่มีใครอยากโชคร้ายเลือกเกิดเลือกตายเลือกโชคชะตาไม่มีทาง ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาส เพราะชีวิตทุกคนไม่เหมือนกัน ไม่มีใครอยากโชคร้ายเลือกเกิดเลือกตายเลือกโชคชะตาไม่มีทาง ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกา ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาสเพียงขอให้เขาได้มีโอกาส
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับพบกับผมเอกพงษ์นพสกุลในรายการรวมใจเป็นหนึ่ง และต้อนรับเข้าสู่เดือนสิงหาคมนะครับเดือนที่มีความหมายสำหรับ คนไทยทุกคน เป็นเดือนที่เราอาจจะมีกิจกรรมสำหรับคุณแม่นะครับเพราะว่าเดือนสิงหาคมนั้นเป็นเดือนที่จะมีวันแม่นะครับเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า วันที่สิบสองสิงหาคมนะครับซึ่งก็เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ แม่ของปวงชนชาวไทยนั่นเองนะครับ สิบสองสิงหาตรงกับวันจันทร์นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีวันหยุดราชการสามวันก็คือสัปดาห์หน้า วันที่สิบตรงกับวันเสาร์วันที่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ต่อด้วยสิบสองซึ่งเป็นวันแม่แห่งชาติ วันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนั่นเองนะครับคุณผู้ฟังครับ แต่วันนี้ครับ รายการรวมใจเป็นหนึ่งซึ่งเรา พบกันทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับทางวิทยุศึกษา เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็เว็บไซต์ของศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ครับสามารถฟังย้อนหลังกับรายการรวมใจเป็นหนึ่งของเราได้หกเดือนด้วยกันนะครับย้อนหลังหกเดือนไปเลยนะครับ ก็พบกันทุกวันเสาร์อาทิตย์มีผู้ดำเนินรายการสลับกันสี่ท่านมีผมเอกพงศ์ครับมีอาจารย์อนันต์มีคุณมณิดาแล้วก็ มีคุณสว่างนะครับสลับกันสี่ท่านด้วยกันก็มีเรื่องราวที่ น่าสนใจเกี่ยวข้องกับคนพิการนะครับเรื่องที่เป็นประโยชน์ เอ่อ เป็นตัวอย่างของคนพิการเราเนี่ยแหละนะครับนำมาฝากกับคุณผู้ฟังกันแล้วก็มีเพลงเพราะๆผลงานของคนพิการนำมาฝากกับคุณผู้ฟังกันด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับย้อนไปเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคม วงการของ คน พิการก็แล้วกันนะครับไม่ไม่ใช่เฉพาะคนตาบอดอย่างเดียวเป็นวงการของคนพิการเลย ได้รับข่าวร้าย ที่เรา ไม่สามารถที่จะ ย้อน คืนมาได้ นั่นก็คือการสูญเสียของ อาจารย์มนเทียนบุญตันซึ่งผมได้ได้ได้เคยคุยกันในเรื่องนี้บ้างแล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้นอาจจะ ยังไม่ได้คุยกันเยอะนะครับ วันนี้ก็เลยขออนุญาตย้อนไป ที่ย้อนไปก็เพราะว่าพออาจารย์สูญเสียไปจากโรคประจำตัวของอาจารย์แล้วเนี่ยนะครับก็วงการคนพิการทั้งหลายครับก็ เสียใจเสียดายนะครับแต่เราก็ไม่สามารถที่จะให้อาจารย์กลับมาได้อย่าง ที่เราเคยนั่งพูดนั่งคุยนั่งกินข้าวไปสัมมนาอยู่บนเวทีเดียวกันได้อีกแล้วกับอาจารย์มนเทียนบุญตัน ซึ่งขณะนี้ทางด้านของ มูลนิธิ คนตาบอดไทย สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ก็กำลังจะจัดสร้างเป็นรูปปั้นของอาจารย์นะครับ ซึ่งก็มีมติในกรรมการบริหารของมูลนิธิคนตาบอดไทยแล้วซึ่งอาจารย์เคยเป็นประธานอยู่ก่อนที่อาจารย์จะ ถึงแก่อนิจกรรมไปนะครับ บัดนี้ก็ได้ประธานมูลนิธิคนตาบอดไทยท่านใหม่ก็คือคุณ ด็อกเตอร์นะฮะด็อกเตอร์นันทนุชสุวรรณวุฒินะครับ มาเป็นประธานสืบทอดเจตนารมณ์จาก อาจารย์มนเทียนบุญตัน เขากำลังจะทำเป็นรูปปั้นนะครับของอาจารย์ แล้วก็ไป นำไปไว้ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดสันติจินตนาจังหวัดแพร่ซึ่งที่นี่ก็เป็นการก่อตั้งของอาจารย์มนเทียนบุญตัน นะฮะเป็นการริเริ่มต่อก่อตั้งโรงเรียนขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากจะมีการก่อสร้างรูปปั้นของอาจารย์แล้ว ทางกรรมการบริหารของมูลนิธิ คนตาบอดไทยเนี่ยครับ ก็ ริเริ่มที่จะก่อตั้งเป็นกองทุนมนเทียนบุญตันเพื่อการศึกษานะครับก็จะสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับคนตาบอดนะครับหรือว่าคนพิการ ที่อยากจะศึกษาเล่าเรียนนะไปเรียนต่างประเทศก็ได้ แต่ตอนนี้กองทุนยังยังเพิ่งริเริ่มก่อตั้งอยู่ก็ยังเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมีการขยายผลมีการจัดทำเป็นกิจกรรมหารายได้ระดมทุนเข้ากองทุนมนเทียนบุญตันเพื่อการศึกษา นี้นะครับให้ รายละเอียดเป็นอย่างไรคุณสมบัติการขอรับทุนเป็นยังไงบ้างนะครับของกองทุนมนเทียนบุญตันเพื่อการศึกษานี้เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันในโอกาสต่อไปครับ และ อีกเรื่องหนึ่งนะครับสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยโดยศูนย์พัฒนาดนตรีคนตาบอดสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยได้จัดทำเป็นมิวสิกวิดีโอ เพลงที่มีชื่อว่าแสงเทียนนำทางนะครับซึ่งก็ ทาง สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยโดยศูนย์พัฒนาดนตรีคนตาบอดเนี่ยครับได้ประพันธ์ เพลงนี้ขึ้นมาจัดทำเพลงนี้ขึ้นมานะครับเพื่อมอบแด่อาจารย์มนเทียนบุญตันซึ่งเป็นวีรบุรุษของคนตาบอดไทยทั้งประเทศนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยนำมาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันในรายการรวมใจเป็นหนึ่งของเราแล้วแต่ตอนนั้นเป็นเพลงเฉยๆแต่ตอนนี้มีถ้าเป็นภาพเนี่ยก็จะเป็น เอ็ม วี ด้วยนะครับก็คือเป็น เป็นประมวลภาพทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพเป็นคลิปวิดีโอตอนนี้อาจารย์ยังคงมีชีวิตอยู่แล้วก็ทำงานเพราะว่าอาจารย์นั้นมีคุณูปการมากนะครับทำงาน ให้กับคนพิการเรานะครับได้ประสบความสำเร็จได้ให้มีคนพิการได้เจริญเติบโตขึ้นนะครับสืบสืบสานปณิธานของอาจารย์เจตนารมณ์ของอาจารย์เนี่ยเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ถ้า ได้เห็นมิวสิกวิดีโอเนี่ยเรา เราเราคัดเลือกแต่ละภาพแต่ละคลิปมาเนี่ยยากมากแล้วก็นำมาเรียบเรียงกันจนกลายเป็น มิวสิกวิดีโอเพลงแสงเทียนนำทางวันนี้จะนำเสียงจากมิวสิกวิดีโอเพลงแสงเทียนนำทางเนี่ยมาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันครับ ซึ่งเนื้อร้องเพลงนี้แต่งโดยอาจารย์พงศักดิ์ถนอมใจนะครับ แล้วก็ทำนองพิมพ์นาคขวัญพร้อมเรียบเรียง ดนตรีมีน้องๆอีกหลายคนนะครับที่รวมร่วมกันในการเรียบเรียงไม่ว่าจะเป็นเครื่องสายกีตาร์ต่างๆนะครับ คุณณัฐวิทย์ภูลนวลเป็นคนขับร้องเพลงนี้นะครับแสงเทียนนำทาง เราไปฟังจากการจัดทำเป็นมิวสิกวิดีโอโดยสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยครับ
ผมเกิดขึ้นในยุคที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลง มีการคิดถึงเรื่องของโอกาสคนพิการมากขึ้น มีขบวนการคนพิการออกมาต่อสู้เพื่อเปลี่ยนผ่านจากสังคมที่ผมเรียกว่าสังคมเวทนานิยม เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมคิดว่า ถ้าผมมีโอกาส ถ้าผมได้รับการยอมรับ ถ้าผมไปถึงจุดหนึ่งที่ผมสามารถจะ เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงสังคมได้เนี่ย ผมก็ยินดีที่จะเป็น ส่วนหนึ่งของผู้รับใช้
มาเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกเป็นคนดีได้ทำดี เพื่อคนมากมาย ชีวิตผู้ชายคนหนึ่ง สั่งสมความดีที่หนึ่ง ทุ่มเท ทำด้วยหัวใจ มีถนนหมื่นสายที่เคยเดินผ่านมา ก็เพื่อสอหาทางทางทางเดินให้คนข้างหลัง เป็นแบบอย่างที่ดีงามเป็นแบบอย่างของควา มหวัง ไม่ยอมไม่แพ้ เพราะเรายังหายใจ เป็นดังแสงเทียนนำทาง สว่างในความมืดมิด เป็นดังแสงเทียนนำชีวิต ที่ไม่มีวันดับมอดไป ยังคงอยู่ในใจทุกคน ไม่มีวันลบเลือนจางหายจากวันนี้และตลอดไป มนเทียนบุญตัน ไม่ต้องเป็นคนยิ่งใหญ่ แต่เลือกทำคุณยิ่งใหญ่ ทุกคน ต่างได้พึ่งพา ชีวิตผู้ชายคนหนึ่งวันนี้ยังเป็นที่หนึ่ง พิสูจน์ด้วยวันเวลา มีถนนหมื่นสายที่เคยเดินผ่านมา ก็เพื่อสอหาทางทางทางเดินให้คนข้างหลัง เป็นแบบอย่างที่ดีงามเป็นแบบอย่างของความหวัง ไม่ยอมไม่แพ้ เพราะเรายังหายใจ เป็นดังแสงเทียนนำทาง สว่างในความมืดมิด เป็นดังแสงเทียนนำชีวิต ที่ไม่มีวันดับมอดไป ยังคงอยู่ในใจทุกคน ไม่มีวันลบเลือนจางหายจากวันนี้และตลอดไป มนเทียนบุญตัน ใฝ่รู้ยิ้มสู้รับใช้ไม่ยอมจำนน ถ้อยคำที่เราทุกคน จะจดจำไว้ในหัวใจ เป็นดังแสงเทียนนำทาง สว่างในความมืดมิด เป็นดังแสงเทียนนำชีวิต ที่ไม่มีวันดับมอดไป ยังคงอยู่ในใจทุกคน ไม่มีวันลบเลือนจางหาย จากวันนี้และตลอดไป มนเทียนบุญตัน
ผมอยากเห็นสังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน ที่เราบอกว่าไม่เลือกปฏิบัติก็นี่แหละครับสังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน ที่เราบอกว่าทุกคนสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้จาก บริการสาธารณะทุกอย่าง มีส่วนร่วมอย่างเต็มที่และมีประสิทธิผลเนี่ยก็คือสังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันพอเราไปถึงสังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันหรือที่ภาษาฝรั่งบอกว่า inclusive society เนี่ย นะจุดนั้นแหละครับคือคือเราคิดว่า เป็นสุดยอดแห่งสิ่งที่เราปรารถนาร่วมกัน แต่คนพิการไม่ได้เป็นแค่ ผู้ที่ได้รับการยอมรับ มีหลักประกันในสิทธิเท่านั้นแต่เป็น ส่วนหนึ่งที่แยกไม่ออกจากสังคม อันนี้แหละเป็นเป็นสิ่งผมที่ผมคิดว่าผมปรารถนาจะเห็น บุคลิกของผมเนี่ยเขียนแค่สี่คำใฝ่รู้ยิ้มสู้รับใช้แล้วก็ไม่ยอมจำนน
ถ้อยคำที่เราทุกคน จะจดจำไว้ในหัวใจ เป็นดังแสงเทียนนำทาง สว่างในความมืดมิด ต เป็นดังแสงเทียนนำชีวิต ที่ไม่มีวันดับมอดไฟ
นั่นเป็นบทเพลงแสงเทียนนำทางซึ่งเรามอบแด่วีรบุรุษของคนพิการไทยทั่วประเทศนะครับอาจารย์มนเทียนบุญตันนั่นเองครับ คุณผู้ฟังหลายท่านคงอยากจะย้อนไปรับฟังประวัติ ของอาจารย์แล้วก็คุณูปการที่มีต่ออาจารย์ รวมถึงความสูญเสียที่อาจารย์ได้ถึงแก่อนิจกรรม เมื่อ วันที่ หนึ่งมีนาคมนะครับแล้วก็มี พระราชทานเพลิงศพของอาจารย์ ย้อนกลับไปฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ วี ที อาร์ ที่ทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยได้จัดทำไว้ครับราวกับฝันร้ายในเช้าวันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวถูกส่งต่อกันมา และพวกเราอยากให้เป็นเพียงข่าวลือ เสียงไต่ถามทุกช่องทางการสื่อสารกำลังดำเนินไปอย่างเงียบๆเพื่อให้แน่ชัดในข่าวร้ายที่ได้รับ ขณะที่ใจทุกคนภาวนาขอให้ไม่เป็นความจริง แต่แล้วเสียงสะอื้นก็ทลายความเงียบงัน นั่นเป็นสัญญาณให้ยอมรับในวาระสุดท้ายของชีวิตนักสู้เพื่อคนพิการนามว่ามนเทียนบุญตัน ไม่อยากเชื่อเลย เพียงวันวานที่ผ่าน เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพและเสียงของอาจารย์มนเทียนซึ่งถูกส่งผ่านโปรแกรม Zoom ในโครงการอบรมทักษะวิจัยให้กับผู้นำคนตาบอดณโรงแรมทองธารา ภาพอาจารย์มนเทียนพยายามทรงตัวและเสียงที่พยายามควบคุมกลบความป่วยไข้เพื่อให้ท่วงทำนองของการส่งต่อความรู้และประสบการณ์ถ่ายทอดออกมาสู่ผู้นำคนตาบอดอย่างทรงพลังที่สุดแม้อ่อนล้าเหลือกำลัง ใครเล่าจะคิด ว่านี่คือเสียงสุดท้ายของผู้นิยามใฝ่รู้ยิ้มสู้เป็นผู้รับใช้และไม่ยอมจำนนผู้ที่ดวงตามองไม่เห็นแต่เป็นผู้สร้างคุณูปการแก่คนตาบอดเป็นแสงเทียนส่องทางในสภาเพื่อคนพิการได้มีชีวิตดำรงอยู่อย่างมีสิทธิและศักดิ์ศรีทัดเทียมกับทุกคนในสังคมไม่ถูกด้อยค่าความเป็นมนุษย์ด้วยความพิการใดจนได้ชื่อว่าคนดีศรีสภา อาจารย์มนเทียนบุญตัน เกิดเมื่อวันที่สองพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ที่บ้านน้ำชำอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่เป็นบุตรคนที่สองของนายลำบุญตันและนางลำไยบุญตันมีพี่สาวหนึ่งคนคือนางศรีเวียงชุ่มปัน อาจารย์มนเทียนสำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ต่อมาเข้าศึกษาที่โรงเรียนมองฟอร์ดวิทยาลัยและสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จากนั้นได้รับทุนศึกษาต่อด้านศิลปศาสตร์การดนตรีที่มหาวิทยาลัยเซนต์โอลาฟและสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยมินิโซตารัฐมินิโซตาสหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาสังคมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเริ่มทำงานรับราชการในตำแหน่งอาจารย์ประจำวิทยาลัยราชสุดามหาวิทยาลัยมหิดลระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อาจารย์มนเทียนสมรสกับคุณยูมิชิราอิชิเพื่อนนักศึกษาชาวญี่ปุ่นที่พบรักกันตั้งแต่สมัยเรียนที่สหรัฐอเมริกาปัจจุบันคุณยูมิเป็นเจ้าหน้าที่ประจำที่สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยมีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคนคือนางสาวยุคนธรบุญตันซึ่งสำเร็จการศึกษาจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยโตเกียวปัจจุบันทำงานอยู่สถาบันทางการเงินณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น อาจารย์มนเทียนมักจะกล่าวเสมอว่าอาจารย์คือผู้รับใช้โดยเฉพาะรับใช้สมาชิกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยและพี่น้องคนตาบอดไทยทั่วประเทศหรือทั่วโลกเลยก็ว่าได้อาจารย์ทำงานเพื่อทุกคนด้วยความทุ่มเทและสัตย์ซื่อโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยไม่ท้อและไม่พักอาจารย์คือผู้ฝันไกลมีวิสัยทัศน์ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ คำว่าสังคมต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังสังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันหรือการพัฒนาที่ครอบคลุมคนพิการและประเด็นความพิการนั่นคืออุดมการณ์การทำงานของอาจารย์มนเทียนที่ยึดมั่นมาตลอดชีวิตเช่นเดียวกับการที่ประเทศไทยเป็นรัฐภาคีในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการแห่งสหประชาชาติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และสนธิสัญญามาราเคชตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การตราพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ระบบสายด่วนข่าวสาร หนึ่งสี่หนึ่งสี่ แอปพลิเคชัน Tap to Read และโรงเรียนสอนคนตาบอดสันติจินตนาจังหวัดแพร่ทั้งหมดที่กล่าวมาล้วนเป็นรูปธรรมขึ้นด้วยฝีมืออาจารย์มนเทียนเป็นกำลังสำคัญผลักดันให้ทุกเป้าหมายที่ท้าทายเป็นจริง เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานพระราชทานเพลิงศพของอาจารย์มนเทียนบุญตันสมาชิกวุฒิสภาและอดีตนายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และสมเกียรติโดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพการนี้เมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศประกอบศพพระราชทานโกศแปดเหลี่ยมฉัตรเบญจาตั้งประดับปี่กลองชนะประโคมเวลาพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมเวลากลางคืนกำหนดสามคืนจากนั้นทางเจ้าภาพได้จัดให้มีการสวดพระอภิธรรมต่ออีกสี่คืนณศาลาเก้าวัดโสมนัสราชวรวิหารแขวงวัดโสมนัสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครกับทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพอาจารย์มนเทียนบุญตันมปช มวม ณวัดโสมนัสราชวรวิหารเมื่อวันอาทิตย์ที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมเป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนและวงตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ แม้ชะตาจะพรากกายสังขารของอาจารย์มนเทียนไป แต่จิตวิญญาณอันแข็งแกร่งของอาจารย์ก็จะดำรงอยู่ในเราชาวสบทเช่นในวันนี้กำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าคุณูปการที่อาจารย์ได้ปูทางและทุ่มเทจวบจนวาระสุดท้ายของลมหายใจบนหนทางนี้ พวกเราจะดำเนินรอยตามเพื่อสร้างและสานต่อปณิธานตามเจตนารมณ์ของอาจารย์อย่างที่อาจารย์เคยบอกเสมอว่าอย่าเอาแต่บ่นว่ามันมืด มาช่วยกันจุดเทียนคนละเล่มให้สว่างไสวเพื่อนำพวกเราหลุดพ้นเวทนานิยม ส่งเสียงก้องให้โลกรู้ว่า ความสว่างมองเห็นได้ด้วยหัวใจ คุณผู้ฟังครับรายการรวมใจเป็นหนึ่งวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่สนับสนุน ให้เราได้มาพบกันนะครับสนับสนุนรายการของเราให้เราได้มาพบกัน แล้วก็ มีสิ่งดีๆมานำเสนอเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะครับที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณทางด้านของวิทยุศึกษา ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับที่เปิดพื้นที่ตรงนี้ให้เราได้มานั่งจัดรายการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่น่ารู้น่าสนใจของคนพิการเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรายการของเรา กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาวันนี้วันเสาร์ที่สามสิงหาคมพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่สี่สิงหาคมเป็นหน้าที่ของผมเอกพงษ์นพสกุลทั้งสองวันพรุ่งนี้จะมีเรื่องราวอะไรมาฝากกันบ้างนั้นก็ติดตามรับฟังกันนะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่สนับสนุนรายการของเราด้วยดีเสมอมาแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาสเพียงขอให้เขาได้มีโอกาส